สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ้ายายน้องสิพายางมาเบิงฟังน้ำคือเก่าเนี่ยค่ะฟังน้ำ ค่ะมาเบิงมาเบิงสวนผักเพิ่นสวนนี้ ให้เบิงว่ามันเป็นยังไงเนาะค่ะมาเบิงสวนผักแล้วก็จะไปเบิงผู้เพิ่นไอ้คัดกุ้งคัดซิ่วเพิ่นเบิงอ่าไปเบิงเพิ่นไปนะคะเนาะเบิงวิถีชาวบ้านอ้าวกาตัวนี้ก็ได้มาอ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 ยู่นี่เบิ่งมันให้มาหา <laughs> อีกานะคะอีกามึงดูบ่ล่ะล่ะมึงดู นั่นน่ะว่า <laughs> มาอยู่อย่างจังซี่มึงดูมันมันกาเนาะค่ะเนาะมันมันก็ดื้อมันก็แล้วก็มันก็บ่ย้านผู้ใดนะคะกาสำหรับอีกานะคะกากาหลายนะคะกาหลายอุ้ยอันขอโทษขออภัยค่ะ มึงดูมึงดู เอ้ยน้อยอีกาอีกาเจ้าก็ได้เนาะ เออเอา ใช่ล่ะเฮ็ดหยังแล้วนั่นน่ะ ว่าสิพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเบิ่งกันไอ้ไอ้ไอ้ผักนะคะเพราะว่ายายน้องเคยบอกให้ฟังว่าผักน่ะมันมันไอ้ไอ้ไอ้ปลูกยากนะคะมันปลูกยากผักหนานี่นะคะผักหนานี่มัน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 ก็จะปลูกยากอีหลีค่ะแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งสภาพคำความยากของเพิ่นนะคะถ้าเจอแบบนี้นั่นคือเพิ่นก็บ่ไหวนะคะสำหรับชาวบ้านอะไรชาวหัวชาวสวนเพิ่นที่เพิ่นปลูกนะคะสำหรับชาวบ้านเพิ่นปลูกหอมนะคะมาเจอสภาพหอมแบบนี้ก็ตะลิโตนเพิ่นนะคะลงทุนไปว่าแม่นอันอันธรรมดานะคะนี่สำหรับผักผักสวนนี่แหละค่ะสวนที่ยายน้องเคยพาเพื่อนๆมาเบิ่งอยู่เลาะฟังตรงนี้นะคะเนี่ยเบิ่งดูความเพราะถือเพราะมันแทนที่ถือฝนมันจะดีนะคะพอละยุบลงดูค่ะเพื่อนๆจ้านี่แหละคือผักที่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นขาดทุนมันจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะลงทุนบ่หน่อยนะคะเนี่ยเนี่ยขาดทุนนะคะถ้าเป็นแบบนี้คือขาดทุนค่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยผักแบบนี้คือผักไอ้ปลูกผักแล้วผัก ผักมันบ่สวยนะคะผักมันบ่สวยมันจะ อ่ามันไอ้ไอ้บ่มันบ่สวยซื่อๆมัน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 ตุยพร้อมนะคะสำหรับผักนะมันจะตุยพร้อมนะคะเพื่อนๆจ๋านี่แหละผักหมู่นี่เพิ่นปลูกปลูกแล้วดูกะตะลิตูนเพิ่นนะคะปลูกแล้วก็ ไอ้ไอ้นี่แหละก็คือเสี่ยงกับการขาดทุนนะคะผักมันมันมันปลูกยากที่ยายน้องว่าผักไอ้นานานี่นะคะมันปลูกยากโรคพระโรคไผ่ไผ่เพิ่นก็หลายนะคะโรคเพิ่นก็หลายบัดนี้ก็ ทั้งไอ้วัชพืชพวกไอ้หญ้านี่เพิ่นก็แห้งเอาเอาก็เอายากเพราะว่าถ้าโดนฝนเนี่ยมันมันจะเกิดนะคะเบิ่งดูตะลีโตนเพิ่นนะคะลงทุนก็บ่แม่นน้อยๆนะคะเบิ่งผัก นี่ก็แสดงว่าบ่ได้ขายแล้วค่ะผักแบบนี้เพิ่นจะบ่ได้ขายนะคะถ้าเป็นแบบนี้คือพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็บ่เอาอยู่แล้วนะคะเพิ่นบ่เอานะคะเนี่ยโอ้ยตะลีโตนเพิ่นแท้ตะลีโตนเพิ่นแท้พี่น้องเอ้ยค่ะเพิ่นๆจ๋าตะลุโตนชาวบ้านเพิ่นนะคะที่เพิ่นปลูกค่ะยายน้องมาเบิ่งมื้อนั้นก็โอ้ยก็ถึงขั้นไอ้ไอ้ไอ้ พอมาเห็นเห็นแล้วก็ได้ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเอ๊ะมันก็มันก็ปลูกยากอยู่พวกผมก็เสี่ยงในการปลูกผักหน้านี่มันมันมันดูแลยากกันเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็บอกอยู่เนาะค่ะว่ามันดูแลยากล่ะค่ะ อ่ามันก็เป็นคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าก็เสี่ยงก็จะให้มันไอ้ลวดเรื่องไปเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะก็ยามมันยามมันได้เพิ่นก็ได้ค่ะยามเพิ่นบ่ได้ก็จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าตะลีโตนเพิ่นอยู่ดอกว่าความเฮ็ดความทำเนาะอยากครอบเนาะความได้อยากได้อยากนี่ก็ค่ะลูกกับลูกเพื่อลูกๆหลานๆนั่นล่ะที่ทำมาหากินก็ได้ตะลีโตนเพิ่นคือกันล่ะค่ะผักถ้าผักเป็นแบบนี้นะคะนี่แหละที่ว่าเป็นหยังผักเนาะค่อยปลูกยากปลูกยากก็นี่แหละคำว่ายากนะคะคำว่ายากเกิดขึ้นมาซึ่งกะมื้อนั้นยายน้องมาซองกับมาเดินมาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลูกได้สิบสี่มื้อสิบห้ามื้อแล้วนะคะปากกะซึ่งกะเบิ่งทรงอาการของเขาตั้งแต่ตอนน้อยมันก็มันก็บ่เป็นตะเบิ่งอยู่แล้วล่ะมันก็บ่เป็นตะเบิ่งนะคะมันก็บ่สวยนะคะก็ได้เว้ากันกับเพิ่นอยู่ว่าขนาดนี้แล้วมันเป็นหยังมันค่อยเป็นจังซี่ไอ้เพิ่นก็ว่ามันปลูกยากมันดูแลยากนะคะเพิ่นก็ว่าอยู่ผักหน้านี่นะคะก็ได้ถามเพิ่นแต่ว่าตอนนี้เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้ลงมานะคะไอ้ ก็คือว่าล่ะเพิ่นก็บ่ได้ลงมาเบิ่งดอกถ้ามันเป็นลักษณะนี้เพิ่นก็คือสิปล่อยปล่อยให้เพิ่นให้ให้เขาลงหัวเพราะว่าไอ้พ่อค้าเพิ่นก็บ่เอาอยู่แล้วนะคะพ่อค้าเพิ่นไอ้เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นก็บ่ซื้ออยู่แล้วถ้าซื้อไปเพิ่นก็บ่ได้ขายคือว่าล่ะพ่อค้าก็ได้เนาะค่ะเนาะจ้าเพิ่นก็เบิ่งผักคือกันนะคะนี่ค่ะ ไอ้คิดว่ามันจะงามคิดว่ามันจะสวยแต่ตอนแรกมันก็บ่สวยนะคะมันก็บ่งามเพราะมันดูแลยากอีหลีนะคะเพิ่นๆจ๋าเพิ่งดูเพิ่งดูตะลีโตนเพิ่นนะคะอดสาเหตุอดสาทำนะคะลงทุนลงแฮงนะคะเพิ่นๆจ๋าอันนี้ก็เอาซองเบิ่งสิก็บ่งามนะคะมันบ่งามปลายปลายผักก็แหมสำหรับสองแปลงนี่ก็ส่งส่งเสียนี่อยู่แต่ว่าแต่ว่าถ้าปลายแหมจังซี่เพิ่นก็จักว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่เอานะสำหรับพ่อค้าเพิ่นน่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะปลายปลายมันแหมนะแต่ว่าอีตัวนี้ทรงไข่อยู่ในไอ้ไอ้แปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะคะสำหรับแปลงนี้ปลายมันก็บ่แหมปานใดนะคะปลายบ่แหมปานใดสำหรับตรงนี้นะคะเนี่ยโอ้ยปลูกยากดูแลยากอีหลีนะคะเพื่อนๆจ๋าบ่งามบ่สวยมันก็เป็นจังซี่ล่ะเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นก็บ่นี่เฮาเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยให้ยังค่อยย่างลงไปส่องเบิ่งเพิ่นไอ้ไอ้ คัดกุ้งคัดหยังเนาะค่ะแล้วค่อยไปเล่นน้ำเพิ่นเพิ่นกำลังขัดกุ้งขัดหยังอยู่จังค่อยไปเบิ่งนะคะเพิ่นเพิ่นขัดกุ้งอยู่ทางพุ่นล่ะนะคะก็ยายน้องก็ส่องผักให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะนี่แหละว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจะค่อยเฮ็ดยากลงทุนยากห้ามยามเพิ่นลงทุนหนักก็หนักเพิ่นไอ้ไอ้ไอ้การลงทุนปลูกผักนี่หนักนะคะหนักมากนะคะค่ะไอ้บ่แม่นธรรมดาแล้วเพราะว่ายายน้องเคยเฮ็ดแล้วเคยเฮ็ดแล้วจนจนว่าให้ว่า ให้ว่าได้วางมือแล้วค่ะไปบ่ไหวเบิ่งดูอีเบิ่งเบิ่งอีตัวนี้ดูบัดนี้แฮ่งเกิดแบบนี้นะคะเกิดแบบนี้โอ้ยเบิดเบิดเบิดไอ้ นี่เลยค่ะบ่ได้บ่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้บ่ได้แต่บัดนี้ก็ผักชีหอมเด้อมันค่ะเป็นหยังผักชีหอมมันจังราคาแพงเพื่อนๆจ๋านี่แหละค่ะที่เพิ่นวาดแล้วมันบ่เกิดมันบ่เกิดนะคะเกิดมาแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย เนี่ยมันบ่เกิดนะคะมันก็เป็นกะโลงกะเลงไปจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่แม่นนั่นเด้อก็ตะลิโตนเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นว่าที่กิ่งมันบ่หน่อยเด้อค่ะที่เพิ่นเฮ็ดน่ะอ่าเพิ่นก็เอาบ่ไหวแล้วบัดเนี่ยตรงตรงหญ้าตรงหยังเนี่ยทำหญ้าที่เกิดเนี่ยเพิ่นก็เอาบ่ไหวแล้วเพิ่นก็ปล่อยแล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าผักมันบ่เกิดจังไดล่ะค่ะผักมันบ่เกิดมันเกิดจังซี่เพิ่นก็เอาได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะมันก็เพื่อก็เพื่อหาหาได้นะคะหาได้หาได้หาเหลือนะคะเพิ่นก็พอได้นี่จักเล็กจักน้อยพอได้ขาดทุนค่าฮ้อนเบิ่งคืนจักน้อยเนาะค่ะนี่นี่ล่ะค่ะมันมันก็เกิดจังซี่ล่ะเกิดกะโลงกะเลงไปนะคะคิดเบิ่งนึงก็ตะลิโตนเพิ่นนะคะเนาะตะลิโตนชาวบ้านเพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโอ้ยสวัสดีนั่นเนาะค่ะเนาะมันเกิดเกิดยากนะคะบัดนี้ตรงนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยทิ่มแล้วล่ะค่ะเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยแล้วค่ะเอาบ่ไหวนะคะเพราะว่าผักมันบ่เกิดผักผักมันบ่เกิดมันก็จะมีแต่หญ้านี่ค่ะมีแต่หญ้านะคะเนี่ยเนี่ยหญ้าหญ้าแล้วค่ะเพิ่นเพิ่นจ๋าเพิ่นก็เลยปล่อยนะคะเพิ่นปล่อยสำหรับไอ้ผักผักชีหอมเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้แต่เพียงเพียงซ้ำนี่ไงคะนี่นี่เพิ่นก็เพิ่นก็จะเอาไว้เอาไว้ซ้ำนี่เอา เอาหญ้าออกซ้ำนี่นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ลีตนลีตนชาวบ้านเพิ่นนะคะย่ามเพิ่นเฮ็ดย่ามเพิ่นเฮ็ดบ่ได้นะคะก็ตะลีตนเนาะค่ะลีตนเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ก็ย่ามเพิ่นเฮ็ดได้ก็ไข่ไปก็ดีไปนะคะก็ดีไปกันค่ะนี่แหละ ก็คือชีวิตแล้วก็วิถีชาวบ้านอีหลีนะคะชาวชาวบ้านเฮาที่เพิ่นปลูกที่เพิ่นทำนะคะก็ซึ่งก็ยายน้องก็ได้มีโอกาสก็ได้ย่างลงมามาส่องเบิ่งมาส่องเบิ่งผักเบิ่งมีเพิ่นก็พาเพิ่นเฮามาเบิ่งอยู่เลาะฝั่งน้ำฝั่งเขื่อนเฮาอยู่เลาะฝั่งไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นฝั่งไอ้ทางขึ้นไปบ้านยายน้องนั่นแหละค่ะมันก็จะอยู่ไกลตรงนี้นะคะสำหรับฝั่งตรงนี้นะคะฝั่งทางพูนก็ก็เฮามีโอกาสก็จังค่อยไปนะคะเฮามีโอกาสเฮาก็จังค่อยไปเบิ่งเพิ่นอีกว่าผักเพิ่นสิเป็นแบบนี้บ่ผักเพิ่นสิขึ้นแบบแบบแบบสวนนี้บ่ค่ะไอ้สำหรับผักเพิ่นนะคะแต่ว่าสวนนี้นี่ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่ามันมันมันบ่ได้นะคะถือว่ามันบ่ได้นะคะสำหรับผักสวนนี้ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยยายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาย่างลงไปเบิ่งนะคะไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นคัดกุ้งคัดซิวนะคะหรือไปเบิ่งน้ำว่าน้ำมันลดลงหลายปานใดเพราะว่ามื้อนั้นนั่นยายน้องมาเห็นมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำก็รู้ก็ดีใจนะคะเห็นน้ำมันขึ้นเห็นน้ำมันขึ้นมาขึ้นมาหลายเติมนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วมันเติมมันน้ำมันเติมเติมเข้ามานะคะเติมไอ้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 น้ำเขื่อนเขาขึ้นมากันรู้สึกว่ามันจะขึ้นมาสูงเติบนิดนึงนะคะสูงมาประมาณจะว่าว่าหนึ่งขึ้นจากน้ำเก่านะขึ้นจากน้ำที่มันลดลงไปนะมันจะขึ้นมาประมาณจากว่านะพอมาเบิ่งมือนี่มันลดลงไปก็ว่าไปสองว่าเลยล่ะค่ะน้ำมันลดลงไปหลายเยอะกว่าเก่าอ่าพอมาถึงมือนี่เพราะว่าฝนมันบ่ได้เติมลงมาอีกอย่างไรล่ะค่ะมันก็ตกแต่ตอนนั้นล่ะมันตกมาเติมตอนนั้นล่ะค่ะเติมให้แล้วมันก็บ่มันก็บ่ลงมาซ้ำอีกนะคะแต่ก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าตรงนี้ว่าเดือนนี้คือเดือนของหน้าฝนแต่ว่ามันก็ธรรมดาแหล้วเนาะค่ะเนาะมันไอ้ไอ้ ก็เฮาก็รอเบิ่งนะคะรอเบิ่งแต่ว่าคิดว่ามันคือสิเติมบ่ได้เยอะดอกค่ะเติมบ่ได้เยอะขนาดนั้นดอกแม่นหน้าฝนแม่นฝนได้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันลงคักมันลดลงคักนะคะซึ่งก็ ก็นี่แหละค่ะก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นในเด้อค่ะเด้อถ้าเพิ่นไอ้มีโอกาสได้มาเห็นมาหยังกับมาไอ้ซอยดูแลนะคะกันไหนๆก็ว่าได้เฮ็ดแล้วไหนๆว่าได้ปั้นแล้วเขื่อนน่ะได้เฮ็ดแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับคำว่าเขื่อนแน่เนาะค่ะเนาะก็อย่าให้มันลดวิกฤตถึงขนาดนี้เถอะค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าเพิ่นบังเอิญได้มาฟังยายน้องเว้าก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นๆจ้าไอ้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 ท่าน ท่านผู้เพิ่นมีอะไร ไอ้นี่นะคะเพิ่นให้ก็ก็อยากให้เพิ่นดูแลนะคะค่ะเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูน้ำดูมันก็วิกฤตคักอีหลีเนาะค่ะเนาะก็ปล่อยก็ปล่อยคักปล่อยแน่เนาะค่ะค่ะก็ไหนๆก็ว่าได้ปั้นแล้วได้เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดเขื่อนเขื่อนนี่ก็เป็นนโยบายของไอ้ อันล่อเก่าเพิ่นนะคะของล่อเก่าเพิ่นของสมเด็จล่อเก่าเพิ่นนะคะเป็นนโยบายที่เพิ่นที่เพิ่นในไอ้สร้างน้ำให้ประชาชนนะคะค่ะสร้างน้ำให้ประชาชนนะคะคือคือเฮาก็ได้เพิ่งบุญญาบารมีเพิ่นนะคะค่ะก็ซึ่งก็หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดตรงนี้แล้วก็ไอ้สมเด็จไอ้ล่อสิบเพิ่นเพิ่นก็เป็นผู้มาเปิดมาหยังให้เฮาสำหรับเขื่อนตรงนี้นะคะบัดนี้ก็พอทุกปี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 ที่ผ่านมาตั้งแต่เพิ่นไอ้เปิดนี่มานะคะแต่เพิ่นไอ้ไอ้ เฮ็ดเขื่อนมานะคะไอ้ มันก็ มันก็บ่เคยวิกฤตถึงขนาดนี้นะคะมีปีนี้ล่ะค่ะปีนี้ล่ะค่ะน้ำน้ำวิกฤตน้ำลดคักลดแน่น่ะนี่ล่ะค่ะกะยายน้องจะคอยขอกราบขอวอนในเด้อค่ะเด้อผู้หลักผู้ใหญ่คันถ้าบังเอิญมาเห็นมาได้ยินยายน้องเว้าก็มาเบิ่งมาแย่งให้ในเด้อค่ะเด้อค่ะกะไหนๆก็ลงทุนจนว่าไอ้ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นก็เสียสละหม่องทำมาหากินนะคะทำมาหากินให้เป็นให้เป็นที่น้ำที่หนองน้ำน้ำนี่ก็นี่ล่ะเพิ่นหลังจากที่เพิ่นเสียสละแล้วผู้ที่มีมีโอกาสได้ซื้อบ่อนไม้เพิ่นก็ได้ซื้อผู้บ่มีโอกาสก็ได้เฮ็ดกินตั้งแต่ที่มันเหลือนะคะที่มันเหลือนิดๆน้อยๆไปจังซั่นล่ะค่ะค่ะเพิ่นๆจ๋าผู้ที่บ่มีโอกาสนั่นก็คือผู้เพิ่นบ่มีโอกาสนะคะนั่นล่ะก็หลังก็เพิ่นก็ได้มาหากินก็คือหากินน้ำน้ำน้ำหยังไปพอหลังจากที่มีมีน้ำมีหนองไปแล้วนะคะบัดนี้น้ำลดลงขนาดนี้ ถ้ามันบ่เติมขึ้นมาเต็มอยู่คือเก่าสิเฮ็ดจังไดล่ะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาคิดเบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะก็ยายน้องก็ ก็เห็นสภาพน้ำเขื่อนแล้วมันมันบ่คือมันบ่คือมันซ้ำน้ำแต่สมัยตั้งแต่น้ำบ่ทันได้มีมาตั้งแต่บ่ทันมีคำว่าเขื่อนว่าหยังนะคะมันก็ให้ว่ามัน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 เกือบซ้ำนั่นแล้วค่ะมันเกือบซ้ำนั่นแล้วซึ่งก็ ถ้าหากว่าสิปล่อย ปล่อยให้มันบ่คงในสภาพเขื่อนก็ ก็ให้ให้บอกนั่นค่ะบอกเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่าที่ทางก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงมือไปทางใดเพิ่นก็สิมาทำมาหากินอยู่คือเก่าเพิ่นล่ะที่ไปที่มัน <laughs> <laughs> ค่ะก็เสียสละคักเนาะพูดเอออ่าก็ได้ไอ้ก็บ่แม่นเพิ่นบ่ให้นะเพิ่นก็ให้อยู่นะค่ะสำหรับค่าค่ารื้อค่าถอนที่ที่ที่รื้อขึ้นไปไปอยู่ข้างบนอันก็ได้แต่พอได้ไปซื้อที่อยู่ที่เซานั่นล่ะค่ะมันก็คือเพิ่นก็บ่ได้ให้ค่าอันอีหยังเพราะว่ามันมันก็บ่มีอีหยังคือว่าล่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้อีหยังแก่เฮาเพิ่นก็ให้แต่ค่ารื้อค่าถอนอ่ามีต้นไม้ต้นไรเพิ่นก็ไอ้ต้นไม้หมายถึงต้นไม้ที่เฮาปลูกนะคะเพิ่นก็ให้อยู่นะคะเพิ่นก็ให้ให้พอได้ไป <laughs> ซื้อบ่อนใหม่ ไปซื้อบ่อนมาอยู่นะคะแต่บ่อนทำมาหากินล่ะค่ะก็แล้วแต่ผู้ที่จะมีมีไอ้ไอ้ไอ้ตีนมีมือนะคะที่จะไปที่จะไปหาบ่อนใหม่ได้นะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋ากะที่พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งกะบ่แม่นว่ามาจมมาหยังดอกค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเบิ่งสภาพน้ำยังไงจังได๋จ้าเพื่อนๆจ๋าอยากให้เพื่อนๆเบิ่งสภาพว่ามันลดน่ะมันลดขนาดใดลดคักจนว่ามันบ่มันบ่คงความสภาพของความการเป็นเขื่อนไปได้เลยเนี่ยค่ะเป็นหยังเพิ่นยังบ่มาดูแลเป็นบ่มาเบิ่งมาซอยเนี่ย <laughs> จะไป ปล่อยก็ปล่อยคักปล่อยแหน่โพดปล่อยน้ำลงไปข้างล่างน่ะก็ได้ก็รู้อยู่นะค่ะว่าปล่อยว่าน้ำเอาไปลงไปข้างล่างไปซอยเพิ่นข้างล่างก็รู้อยู่ก็ซอยก็อย่าโพดจะเกินหลาย <laughs> มาปล่อยให้พวกทั้งทึ่งปล่อยให้พวกทั้งทึ่งเนี่ยว่าเบิดปัญญาแล้วค่ะทั้งทึ่ง <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตของไอ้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  ชาว ชาวบ้านชีวิตของชาวบ้านที่ที่บนเขาที่อยู่บนเขานี่นะคะค่ะแล้วก็ บนเขานี่ก็ตั้งก็สี่ตำบลที่ยายน้องเว้าให้ฟังแล้วค่ะสี่ตำบลนะคะมันบ่แม่นธรรมดานะคะมันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นว่ามีแค่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเดียวนะคะมันบ่แม่นแค่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเดียวสี่ตำบลนี่มันสิจักหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆจ๋าก็คือเบิ่งกะคักเนาะค่ะเนาะก็ดูแลก็ซอยดูแลเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นมีอำนาจมีไอ้หยังได้ไอ้ มีสิทธิ์ในการเบิ่งดูแลนะคะเด้อก็ขอฝากดูแลในเด้อค่ะเด้อค่ะถ้าเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องสิพาเพื่อนๆย่างลงไปเบิ่งเพิ่นไอ้ไอ้ คัดกุ้งคัดซิ่วเนาะค่ะไปถามเพิ่นเบิ่งน้ำว่าเพิ่นได้เยอะบ่เพิ่นจังไดนะคะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็นี่ค่ะปูหากินก็หากินยุ่งสิล่ะค่ะก็หาได้ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าน้ำจังเพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาจังซี่เพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้แล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันน้อยค่ะเพิ่นๆจ๋าป้าๆยายน้องสิพาย่างลงไปทางพุ่นเนาะจ้าเพิ่นๆจ๋า โอ้ยลงมาส่องเบิ่งน้ำอีกนะคะเพราะว่ามื้อมื้อนึงนั่นน่ะยายน้องเห็น ไอ้น้ำมัน ส่งเติมขึ้นมาหลายนะคะบัดนี้รู้สึกว่าลดลงอีกแล้วค่ะลดลงลดลงอีกแล้วค่ะเบิ่งเบิ่งกันกั้นน้ำกั้นน้ำที่ที่ที่เพิ่นขึ้นมามื้อนั้นพุ่นล่ะค่ะ จ้าพุ่นน่ะที่เฮาเหลียวเห็นเหลียวเห็นขาวๆนั่นน่ะค่ะคือกั้นน้ำที่ที่มันขึ้นมื้อนั้นนะคะบัดนี้มื้อนี้เพิ่นลดลงอีกแล้ว เมื่อนี้น้ำลดลงอีกนะคะนั่นจ้ะกั้นน้ำที่มันขึ้นถึงตรงนั้นมันจะนะคะค่ะมันจะขึ้นมันจะขึ้นมานะคะบัดนี้มื้อนี้มื้อนี้ลดลงแล้วค่ะมื้อนั้นเห็นเห็นเยอะนะคะมื้อนี้ลดลงอีกหลังจากที่น้ำฝนมันเติมมาบางหนึ่งหันนะคะอ๋อนี่เขากำลังไงคัดกุ้งนะคะเขาเขาอันนี้เขาคัดกุ้งพยายามพยายามกุ้งมาแล้วก็คัดเขากำลังคัดวิธีเขาคัดเขาก็คือเขาจะเก็บพวกไอ้ไอ้พวกเศษขยะน้อยๆเนี่ยที่มันติดมาพวกปลาน้อยปลาเล็กปลาเล็กปลาน้อยที่ที่มันผสมผสมกุ้งมานั่นแหละค่ะเขาจะคัดออกนะคะเขาจะคัดออกเขาเริ่มเขาเริ่มคัดคัดค่ะก็จะเดินไปถามเขาว่าน้อเนาะเออเออหรือสิย่างไปถามเขาเบิ่งจักหน่อยเนาะย่างไปถามเบิ่งว่าเขาได้บ่เขาได้หลายบ่ <laughs> ค่ะพาเพื่อนๆมาซองมึงสิล่ะค่ะเขาก็ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าอุ้ยตายขอโทษขอโทษโอ้ยตุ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 ยขอโทษค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเยอะเนาะ <laughs> เสลอเสลอย่าง <laughs> ขอโทษขอโทษนะคะค่ะค่ะย่างแล้วบัดนี้มันนั่นไอ้ <laughs> มันกระเทือน <laughs> มันกระเทือนขากล้อง <laughs> ตามขากล้องเพราะว่าน้ำมันลดลงไหมค่ะเมื่อนั้นเมื่อนั้นน้ำขึ้นมาเยอะอยู่ด้วยค่ะเมื่อนั้นน่ะเมื่อนั้นน้ำขึ้นมาขึ้นมาฮอดฮอดเพียค่ะน้ำขึ้นมาน้ำเนี่ยเนี่ยนี่นี่น้ำมันจะขึ้นมาขึ้นมาถึงอุ้ยโทษโทษเนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้ค่ะเมื่อนั้นน่ะน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยนี่ค่ะบัดนี้พอละมึงมันลดลงไปอีกด้วยพอละพอลดลงไปน้ำลดลงลดลงอีกนะคะบางหนึ่งหันน้ำขึ้นมาเยอะแล้วโอ้ขอโทษด้วยยายน้อง <laughs> บ่เคียมบ่เคียมนะคะ <laughs> ความบ่เคียมนะคะเดี๋ยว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 ถามเขาเบิ่งกันย่างไปถามเขาใกล้ๆมันสิได้ใกล้ซ้ำใดเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเขาอยู่ทั้งโคกเขาอยู่ทั้งโคกเขาอยู่ในน้ำ <laughs> ฮะได้บ่ล่ะได้เยอะบ่
บ่หลายดอกครับ
อ๋อกุ้งบ่
ครับผม
อืมหมู่เพิ่นขึ้นมาไปน่ะ
ถึงมาแล้วครับ
อ๋อขึ้นมาแล้วอืมบ่ได้เยอะสั่นว่า <laughs> น้ำลดลงอีกแล้วเนาะมื้อนั้นมามันเต็ม
น้ำมันลงอีกอะ
เออปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อยในเรือเพิ่นปลาน้อยปลาน้อยในเรือเพิ่นบ่เอาขึ้นไปปลาน้อย อืม นี่เพิ่นเพิ่นคัดออกจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นจะคัดออกจากกุ้งเนี่ยมันมันมันจะติดมาน้ำกุ้งจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยปลาน้อยๆจังซี่ล่ะเพิ่นจะคัดออกนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมื้อนี้ก็จักว่าจังไหนทุลักทุเลกับกล้องยายน้องตะบุเดี๋ยวก็ชนขากล้องเจ้าของเดี๋ยวกัน <laughs> ขอโทษหลายๆนะครับเพื่อนๆถ้าภาพมันบ่นั่นน่ะ จ้าเพิ่นเขา นะเขาคัดกุ้งนะคะ กะเด็กน้อยเขาคัดกุ้งกับไอ้กะรู้จักกับลูกๆหลานๆแล้วค่ะเขามาทำมาหากินค่ะเขาก็หากุ้ง แต่พอได้ ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนก็พอดีกับเด็กน้อยก็เปิดเทอมพอดีแล้วค่ะเราเปิดเทอมอยู่เมื่อวานนี่กับมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันเสาร์วันเสาร์วันหยุดนะคะเด็กน้อยเปิดได้มื้อนึงก็วันหยุดเลย <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าก็มาส่องเบิ่งเขาเขากำลังขัดขัดกุ้งขัดหยังกันนะคะ กับก็ไอ้ถามเพิ่นก็บอกว่าหมู่หมู่นั่นขึ้นมา หมู่นั่นขึ้นมาอันนี้แล้วขึ้นขึ้นมาเบิดแล้วนะคะหมู่เขาขึ้นมาเหลือแต่แกขึ้นมาที่หลังหมู่นะ ก็เสียงเครื่องเสียงเครื่องเพิ่นปั้นน้ำขึ้นไป ค่ะปั้นน้ำอันนั้นเป็นเสียงเครื่องปั้นน้ำนะคะ อืม เขาจะบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นน้ำเขาดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ลงไปเขาเขาก็จะคือเขาจะบ่เอาขึ้นมาเพราะเขาจะเอาใส่กระชังน้อยเอาใส่กระชังน้อยไว้ใส่กระชังน้อยไว้เพราะว่าเพื่อเพื่อบ่ให้กุ้งเขาเขาตกอกตกใจว่าน้ำ น้ำเขาได้เปลี่ยนน้ำเขาคือเขาเขาจะอยู่ในน้ำจังซั่นมันจะเป็นน้ำเก่าของเขาอยู่ตลอดนะคะกุ้งเขาจะบ่ตุยนะคะ กุ้งเขาก็จะบ่ตุยแล้วค่ะก็จะ แต่ว่าเขาจะคัดตรงไอ้พวกปลาน้อยคัดปลาน้อยออกเอา เอาแล้วก็ตัวที่มันอันนี้เขาก็จะเอาเอาเอาใส่ใส่ลำเรือเขาไว้จังซี่ล่ะค่ะตัวตัวที่มันพอที่ที่เขาจะ เขาจะเอาไปทำมาเอาไปทำไอ้อาหารทำหยัง กันได้นะคะนี่ค่ะเขาก็เขาก็จะคัดออกมาไว้จังซี่นะคะเพื่อนๆจ๋าเขาก็จะคัดออกมาไว้แบบนี้ค่ะ โอ้ยน้ำเนาะแต่ จะเป็นน้ำน้ำมันลดลดลงลดลงหลายเติบแล้วค่ะเพราะว่ามื้อนั้นมื้อนั้นน้ำมันไอ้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 ขึ้นมา น้ำขึ้นมามาถึงมาถึงตรงตรงหัวเรือนี่แหละค่ะเนี่ยแต่เลยมันเลยมันจะเลยตรงตรงหัวเรือนี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะนะจะเลยขึ้นมานี่ค่ะน้ำน้ำมันจะขึ้นมามาหอดตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ นะคะบัดนี้มื้อนี้ยายน้องยางลงมาบ่ดูดูดูมันลดลงไปนะ ที่เพิ่นได้จอดเรือเรือมันได้ข้างโคกนี่ก็เพราะว่า เพราะว่าน้ำมันลดลงไปยังไงล่ะน้ำลดลงไปจากจากเรือไงคะเพื่อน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 จ๋าตามธรรมดาเพิ่นจอดเพิ่นก็จะ มันมันมันก็จะมีน้ำมีน้ำอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะที่เพิ่นเอาเข้ามาจอดบัดนี้ก็น้ำเพิ่นก็ลดลงไปแล้วนะคะลดลงไปเยอะแล้วนะคะเพราะว่าฝนมันบ่ได้เติมมื้อนั้นฝนมันก็เติมมันเติมลงมาแล้วสองสามมื้อนะคะเติมลงมาสองสามมื้อกันน้ำมันก็ขึ้นมาขึ้นมาหลายเติมนะคะขึ้นมาแล้วบัดนี้ว่าพอมามื้อนี้มันก็ลดลงไปอีกแล้วนะคะนี่ค่ะลดน้ำมันลดลงไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำโอ้ยลดลงคักเนาะน้ำก็ได้ก็จากน้ำเกลื่อนก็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 กลายเป็นน้ำห้วยน้ำหองไปแล้วล่ะ <laughs> กลายเป็นน้ำห้วยน้ำหองไป <laughs> จากน้ำเขื่อน <laughs> ค่ะเดินลงมามาเบิ่งน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดูจะเป็นเอาผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงอยู่คือเก่าล่ะค่ะเพิ่นละงัว งัวเพิ่นก็เอาคือเพิ่นเพิ่นพานอนเพิ่นพานอนอยู่พี่เลยนะคะเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาขึ้นไปเพิ่นบ่เอาขึ้นไปมันก็สบายคือว่าล่ะก็ก่อไฟก่อหยังให้เขาก่อไฟก่อหยังให้เขาแล้วเขาก็ไอ้ไอ้ไอ้ ก็พามันนอนอยู่พี่เลยนี่ค่ะ จ้ะเพื่อนๆจ๋า อ่า เพิ่นก็จะพาอันอันงัวเพิ่นพางัวเพิ่นนอนนอนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพิ่นบ่พาขึ้นไปนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะนี่ล่ะค่ะโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู น้ำน้ำมากับมาซองมาซองน้ำน้ำพาเพื่อนๆมาซองน้ำก็เพราะว่าน้ำมันลดลงเยอะมื้อนั้นมื้อนั้นยายน้องก็ได้เว้าอยู่ว่าน้ำมันขึ้นขึ้นมาหลายน้ำเติมขึ้นมาหลายพอมาพอลงมามื้อนี้มันลดลงไปอ่ะลดลงไปหลายเลยนะคะลดลดลงไปหลายหลายมากเลยจ้ะ ผู้เพิ่นก็หัวตะลงมาก็มีนะคะหัวตะลงมาหัวตะลงมาก็เพื่อเพิ่นเพิ่นก็จะไปเบิ่ง กุ้งเบิ่งปลาเพิ่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นยามขึ้นมาเบิดแล้วล่ะค่ะเพิ่นยามขึ้นมาเบิดแล้วตรงอาเพิ่นอาจจะบ่ทันคัดทันหยังเพิ่นก็จะมาคัดลงมาคัดคัดกุ้งคัดไอ้นี่เพิ่นนี่ค่ะเพิ่นก็เริ่มลงมากันผู้เพิ่นลงมา ไอ้สายแน่หรือผู้ลางคนเพิ่นก็เพิ่นก็จะลงมาไอ้หดผักหดหยังเพิ่นนะคะ นี่นะ อ๋อแสดงว่าผู้นี้เพิ่นเพิ่นจะมาหดผักนะคะเพิ่นเพิ่นมาเปิดปั๊มเปิดหยังเพิ่นนะคะเพิ่นมาหดผักเปิดปั๊มเพิ่นจ้าเพิ่นโอ้ยน้ำแมวลดลงคักลงแน่ไอ้มื้อนั้นมันก็ลดลงมื้อนั้นมันก็เพิ่มขึ้นหลายแล้วนะคะเพิ่มขึ้นหลายจ้าสำหรับไอ้มื้อนี้บัด ลดลงคักแล้วก็ลดลงมาหลายลดลงมาไอ้เกือบถึงซ้ำตอนที่มันแห้งแล้วนะคะซ้ำตอนที่มันแห้งค่ะจ้าเพื่อนๆจ้าค่ะซึ่งกับคลิปนี้กับยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะยายน้องก็ ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มารับชม มาเบิ่งน้ำยายน้องนะคะยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อค่ะค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า